เอาวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ที่โยมมะลิ ได้มากราบ ได้มา เรียนถาม ได้มาบอกหลายๆอย่าง ว่ามีญาติธรรม ญาติโยม อยากจะได้ ปริศนาโชคลาภว่าอย่างนั้น ถ้าพูดง่ายๆก็อยากจะได้ความฝันของอาตมานั่นแหละ แต่ว่าถามว่าฝันไหมฝันอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ฝัน อาตมาฝันอยู่ แต่ถ้าคนฝันบ่อยๆนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่าทุกคนก็ฝันเป็น ญาติโยมก็ฝันเป็นฝันวันละ2 ครั้ง 3 ครั้งก็ยังได้เลย ถ้าเราหลับเราก็จะฝันนอกจากเราตื่นเราจะไม่ฝันใช่ไหมอันนี้เป็นความฝัน แต่บางทีเวลาอาตมาจำวัดเวลาอาตมานอน อาตมาจะชอบเปิดธรรมะครูบาอาจารย์ ฟัง บางทีก็หลับไปในขณะที่เปิดธรรมะ อาตมาก็คิดว่าอาตมาอาจจะฝัน เคลิ้มไปตามธรรมะก็ได้เคลิ้มไปตามคำ สอนครูบาอาจารย์เคลิ้มไปตามเวลาที่ท่านปรารภธรรมอะไรประมาณนี้แหละ อาตมาก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แต่ว่าที่แน่ๆก็เปิดธรรมะฟัง เกือบทุกคืนนั่นแหละ แต่วันไหนที่ไม่ได้เปิดก็จะโอเคนะเพราะว่าไม่ได้เคลิ้ม ความฝันมันก็จะเป็นความฝันล้วนๆที่เกิดจาก เราฝันโดยตรงนะ แต่ว่าบางทีถ้าเราฟังธรรมะครูบาอาจารย์ท่านเทศเรื่อง พูดเรื่องผีอาจจะฝันเห็นผีแบบนี้นะสมมุติเนาะ พูดเรื่อง พระอาจจะฝันเห็นพระอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจะยังไงก็ตามอาตมาก็ฝันอยู่ แต่ก็ไม่อยากจะฝันบ่อยดอก ฝันบ่อยๆบางทีมันก็เป็นจิตปรุงแต่งทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่ไม่นอน อนิจจังความไม่เที่ยง ไม่เที่ยงแท้แน่นอนหรอกในโลกนี้ญาติโยมทั้งหลาย บุญมีวาสนามีก็ได้เอง โชคลาภบุญมีวาสนามีเกิดเองโชคลาภ บางทีญาติโยมไม่ได้ไปเอาที่ไหน ไม่ได้ไปรู้ที่ไหน แต่ว่าญาติโยมก็ฝันได้เอง บางคนก็ฝันได้3ตัวแดงๆก็มีบางคนก็2ตัวแดงๆก็มีโดยที่ไม่มีใครมาบอกแต่ว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาบอกในความฝันเนี่ยก็มีอันนี้เกิดด้วย ดวงด้วยบุญด้วยวาสนาของญาติของโยมเอง อันนี้มันมีนะ แต่ว่าของอาตมาก็ไม่แน่ไม่นอนนะความฝันน่ะนะ แต่อาตมาฝันอยู่อาตมาฝันว่า อาตมา ไปบิณฑบาต น่าจะบิณฑบาตอยู่ในวัดนี่แหละแต่ว่าวัดไหน ในความฝันน่ะไม่รู้ว่าวัดไหนแต่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าเยอะมากเลย อาตมาก็บิณฑบาต เดินบิณฑบาต เดินต่อแถวกับพระสงฆ์องค์เจ้า พออาตมาเปิดฝาบาตรออกเอาฝาบาตรออกแบบนี้นะ เพื่อจะให้ ปู่ฤาษีใส่บาตร ปรากฏว่าฝาบาตรของอาตมามันมีอยู่2ฝา มันซ้อนกันอยู่นะตามจริงฝาบาตรมีฝาเดียวใช่ไหมบาตรลูกเดียวก็ต้องมีฝาเดียวใช่ไหม อันนี้เปิดฝาบาตรออกมันมีอยู่2ฝานะท่านทั้งหลาย แต่ว่าบาตรนี่มีอยู่หลายเบอร์นะท่านทั้งหลาย เขาจะเรียกว่าเป็นเบอร์ถ้าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็จะรู้จักดี เบอร์7เบอร์8เบอร์9อะไรประมาณนี้แหละ เบอร์7เบอร์8เบอร์9อันนี้พูดถึงเรื่องเบอร์ของบาตรนะเขาจะมีเบอร์ เหมือนกับ ผ้าเหมือนกับอะไรนะจะมีเบอร์ เบอร์นั้นเบอร์นี้ บาตรก็มีเบอร์นะท่านทั้งหลาย หมายถึงว่าเบอร์7มันก็ลูกเล็ก เบอร์8ก็ลูกใหญ่กว่าเบอร์7นิดนึง เบอร์9ก็ลูกใหญ่กว่าเบอร์8อะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าของอาตมาใช้บาตรเบอร์9อาตมาเปิดฝาบาตรออกปรากฏว่า ฝาบาตรมีอยู่2ฝาซ้อนกันอยู่ แล้วก็มีปู่ฤาษีมาใส่บาตรให้อาตมา นี่นะ อันนี้คือความฝัน จะฝันเคลิ้มไปกับฟังเทศน์ฟังธรรมะก็ไม่รู้นะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าวันนั้นเปิดธรรมะฟัง แต่ถ้านอนจำวัดธรรมดาโดยที่ไม่ได้เปิดเทศน์เปิดอะไร ก็จะเป็นความฝันของอาตมาล้วนๆโดยไม่ได้เคลิ้มไปกับอะไร นี่แหละ จำได้ไหม เอาฟังอีกครั้งหนึ่งก็ได้อาตมาฝันว่า อาตมาได้ไปบิณฑบาตมีพระสงฆ์องค์เจ้าเต็มไปหมดเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่วัดไหน ในความฝันนะ อาตมาเดินบิณฑบาตแล้วก็ เปิดฝาบาตรออก ฝาบาตรมันจะมีอยู่2ฝาซ้อนกันอยู่ตามจริงมีฝาเดียว แล้วก็มีปู่ฤาษีมาใส่บาตรให้อาตมา ไม่ใช่คนธรรมดานะ ปู่ฤาษีนะ มาใส่บาตรให้อาตมา นี่แหละ เอาสรุปง่ายๆก็ได้อาตมาเดินบิณฑบาต แล้วอาตมาเปิดฝาบาตรออกมันจะมีอยู่2 ฝาฝาบาตรอาตมาน่ะซ้อนกันอยู่แล้วก็มีปู่ฤาษีมาใส่บาตรให้นี่ จุดที่สำคัญ เพราะฉะนั้นขอให้เราท่านทั้งหลาย ได้ อาตมาคิดว่าญาติโยมก็คงจะเข้าใจเนาะ พูดซ้ำๆเพื่ออยากจะให้ญาติโยมจับใจความให้ได้ แต่ว่าก็ทำตามใจญาติโยมตามความรู้สึกมีแต่คนถามมะลิมะลิมาบอกโอ้ยท่านมี ความฝันหรือยังท่านมีปริศนาอะไรหรือยังอยากจะฟังว่างั้น แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกญาติโยมเอ๋ย จะไปอะไรมากมายกับสิ่งเหล่านี้ความฝันมันก็คือความฝันนั่นแหละใช่ไหม ความฝันก็คือความฝัน นั่นแหละความฝันก็คือความฝันไม่ได้มีอะไรมากมายดอก ยังไงก็ขอให้ท่านทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายได้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเด้อ สร้างคุณงามความดีเก็บเกี่ยวสัมภารธรรม บุญกุศลคุณงามความดี สุดท้ายนี้อาตมาก็ไม่มีอะไรเด้อ ในช่วงนี้ก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะ บรรยากาศตอนเช้าก็มีไม่มี ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าไม่ได้ถ่ายบรรยากาศเวลาคนมาทำพิธีมาอะไรไม่ได้ถ่ายบรรยากาศเพราะว่า ไม่ได้รับแขกตั้งแต่วันที่2สิงหาถึงวันที่15สิงหา แต่ว่าอาตมาจะเริ่มรับแขกเริ่มทำพิธีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ญาติโยมก็คือวันที่16สิงหาเป็นต้นไป แต่ถ้ามีอะไรก็จะแจ้งลงทางช่องมะลิ CHANNEL อาตมาอยู่วัดไม่อยู่วัดอะไรประมาณนี้ จะแจ้งลงทางนี้ แต่จะอะไรก็ตามญาติโยมก็ฟังไปเถอะ ฟังไปที่นี้พิจารณาใคร่ครวญให้ดี ก็อย่าเพิ่งเชื่ออาตมามากนะ ฟังไปพอได้เป็นแนวทางเฉยๆดอก แล้วก็อย่าเพิ่งปฏิเสธว่าไม่เชื่อเดี๋ยวจะพลาดโอกาส ฟังไป อาตมาก็ไม่อยากจะพูดมากอะไรหรอกมันจะมั่ว มันจะมั่วมันจะหลายตัว เพราะว่า วันที่โชคลาภออกมันก็มีแค่นั้นแหละมีบนมีล่างเท่านั้นแหละ มันก็มีแค่นั้นแหละ พูดไปมากๆมัน ก็มากเนาะ แต่เราก็ฟังตรงนั้นตรงนี้มา พินิจพิจารณา มากลั่นกรองมาเป็นแนวทาง เฉยๆดอก แต่ว่าเมื่อกี้นี่ลายเส้น ญาติโยมโทรมาบอก ก็มีคน ได้อยู่นะลายเส้นที่อาตมาเขียนนั่นไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ บางคนก็เห็นอยู่นะ ไม่ได้คนไหนก็ได้คนหนึ่งนี่แหละใช่ไหม เพราะว่าคนดูไม่ใช่น้อยๆใช่ไหม บุญวาสนาบารมีคนก็ไม่เหมือนกันด้วย ก็มีคนได้อยู่ไม่ใช่ว่ามีคน ไม่ใช่ว่าไม่มีคนได้นะมีคนได้อยู่ บางสถานที่นี่ก็มีนะ สองตัวข้างหน้านี่ก็ได้นะอะไรประมาณนี้จะมีสองตัวหน้าสองตัวหลังนะบางสถานที่นะเคยได้ยินไหม แต่ว่าส่วนมากก็ไม่เคยได้ยินหรอกเนาะ แต่ว่าลายเส้นนะมีคนได้อยู่ แต่น่าจะเป็นส่วนน้อย แต่ก็มีอยู่ได้ยินญาติโยมพูดให้ฟัง อาตมาก็ไม่ได้มีอะไรหรอกช่วงนี้ก็อยู่ไป ว่างๆก็พัฒนาวัดช่วงนี้ฝนก็ตกหนักมากเลย เอาล่ะสุดท้ายนี่เห็นสมควรแก่เวลาเด้อไม่มีอะไรหรอกขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคน โชคดีมีชัย ร่ำรวย รวยทรัพย์ภายนอกรวยทรัพย์ภายในมีพลังภายนอกมีพลังภายใน สมความมุ่งมั่นปรารถนาในข้อที่คิดในกิจที่ทำในคำที่กล่าว ออกไป คิดนึกปรารถนาสิ่งใดถ้าสิ่งนั้นเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยคุณงามความดีแล้ว ขอจงสำเร็จขอจงสำเร็จขอจงสำเร็จโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาพุทธังแก้วขาดธัมมังแก้วขาดสังฆังแก้วขาดพุทโธธัมโมสังโฆเมตตา แก้วขาดตลอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงพุทโธธัมโมสังโฆบังเกิดเป็นดีเป็นเลิศประเสริฐเป็นศรีสิริสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติแก่โยมพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกัสสะปัจจขานะเมตินะเมตินะชาดีติจงสำเร็จพุทธคุณธรรมคุณสังคุณเทวคุณพุทโธธัมโมสังโฆยะปกปักรักษาสมังกรยันติญาติโยมอยู่เย็นเป็นสุขหายข้อหายเขียนหายเบียนหายภัยมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยนะมังนะมีสังกรยนาอังการสมากรยันติเศรษฐีมีเงินทองสมังกรยันติแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาสิริโภคาประสิทธิประสิทธิประสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆยะอมปู่เจ้าเขาเขียวลูกสาวคนเดียวสมังกรยันติชื่อว่านางกวักกวักเงินกวักทองไหลนองเทมาสมังกรยันตินาชาดีตินะเมติจงสำเร็จบารมีพุทโธธัมโมสังโฆยะนาคีนาคะนาคานาโคนะโมพุทธายะบารมีปู่ศรีโทยะศรีปทุมมาปู่ย่าท่าเสด็จสมังกรยันติบังเกิดเป็นดีนาดีโมดีพุทโธธัมโมสังโฆนาดีโมดีดีนอกดีใดดีซ้ายดีขวาดีบนดีล่างดีกิจดีใจดีกายสังขารพุทโธธัมโมสังโฆสมังกรยันตินะกาสมังกรยันติพุทธังธัมมังสังฆังนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะนะชาลีตินะเมติจงสำเร็จพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทโธธัมโมสังโฆยะพุทธสังมิโสอสังมิสโรปุสสะบุพนาสังสิโมสิโมนาสังสังกรยันติพมมาตากรยันติจมหาเทวาตเปยกาปรยันติสมังกรยันติพมมาจมหาเทวาอภิราภาวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภวันตุเมตากาสมังกรยันตินิเตปหวติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิราโคนายังวิระหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิระอิติโยวิราโคนายังพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาปหาลือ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 นาคาสมังกันเตเกสาโลมานะขาทันตาตะโจเป็นดีนะดีโมดีดีนอกในซ้ายขวาสมังกรยันติบังเกิดเป็นดีนะดีโมดีพุทธังธัมมังสังฆังยะเทวาสมังกรยันตินะเปิดโมเปิดเปิดดีเปิดงามเปิดสิริเปิดมงคลเปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมีหน้าที่การงานการเงินขอเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์พุทโธธัมโมสังโฆ สากรยันตินากาสมังกรยันติพุทธังธัมมังสังฆังยะยะสามันเตสมังกรยันติหายทุกโศกโรคภัยสมังกรยันติต้องรักษาสุขภาพสมังกรยันติมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองขอให้มีความขยันหมั่นเพียรสากาตังกรยันตินามาพุทโธธัมโมสังโฆเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายต้องเป็นผู้รักษาศีลภาวนาสากาตังกาวานังสันติสมังกรยันติพุทโธธัมโมสังโฆอยากสมความมุ่งมั่นปรารถนาต้องมีสัจจะตมังกรยันตินามหาพุทธถังมิโสอสังวิสุโรปุสาบุพะตมังกรยันติพุทโธธัมโมสังโฆเทวารักสมรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงสมังกรยันติอยากสุขภาพแข็งแรงสมังกรยันติรักษาสุขภาพอย่าเอายาพิษมาใส่ในกายในใจของตนเองสมังกันตังเกสาโลมานะขาทันตาตะโจพุทโธธัมโมสังโฆยะเพื่อให้บังเกิดดีนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะพุทโธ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 รักษาพุทโธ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 พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะเมตตานะเมตตานะเมตตานะแคล้วคลาดปลอดภัยนะมั่งนะมีสมังกรยันตินะเป็นเศรษฐีสกตังเกวนังสันติมั่งมีเงินทองสมังกรยันติแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาสิริโภคาประสิทธิประสิทธิประสิทธิเมนะดีโมดีพุทโธธัมโมสังโฆพุทธังธัมมังสังฆัง พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพระพุทธเทวาพระธรรมเทวาพระสังฆเทวาพุทธังธัมมังสังฆังรักสมรักษาณเปิดโมเปิดเปิดทิศเปิดทางเปิดดีเปิดงามเปิดความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดโชคเปิดชัยเปิดดวงชะตาราศีเปิดบารมีขอให้บังเกิดดีสิริมงคลนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะนะโมเทวายะจงสำเร็จพุทโธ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 พระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆรักสมรักษาญาติโยมหายข้อหายเกียนหายเวียนหายภัยเจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตเมตตาภาพมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยรับผลคุณทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคลอภิวาทนาสีลิสนิจจังมุทาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังอายุวโนสุขังพลังอายุวันโนสุขังพลัง สาธุ